ได้เลย
แอร์รวมเลย
แอร์รวมนี่ลำบาก
ใช่ เอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูนะฮะ มีคำถามยังวันที่15พฤษภาคมนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายและก็จะเป็นวันแรกนะฮะที่มีเรื่องของการให้เงินเยียวยาเกษตรกรเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรบ้างและเกษตรกรต้องทำยังไงถึงจะได้รับเงินเยียวยา 15,000 นะในช่วงหน้านะครับ
ลากาซิต้าคอนโดพร้อมอยู่ใจกลางเมืองหัวหินให้คุณพักผ่อนเต็มอิ่มในพื้นที่ส่วนกลางกว่า2ไร่กับแคมเปญพิเศษแสนสิริผ่อนให้ฟรี24เดือนฟรีเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าม่านและฟูก5ยูนิตสุดท้ายพิเศษสำหรับแฟนข่าวเนชั่นทีวีเมื่อจองผ่าน LINE Official Account ลากาซิต้า
สมอเมริกาและสมุนไพรเทียผีเฟงโตยาเทียผีเฟงโตจิน มีสรรพคุณบรรเทาอาการอ่อนเพลียชุ่มคอ